พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬที่รักทุกท่านครับ เนื่องในสุภวารดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก พระสยามเทวาธิราช พระแก้วมรกต หลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระใหญ่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดบึงกาฬทุกท่าน จงประสบ แต่สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล สิ้นโศกโรคภัย ภยันตรายทั้งปวง ขอให้เจริญด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ ธนสารสมบัติ และสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ